สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามา เล่น Clash of Clans กันนะครับ มันมีอีเวนต์นี้มา ผมก็เพิ่งรู้เมื่อกี้เอง เราจะมาทดลองกันนะครับ สักด่านไหนดีด่านนี้เนี่ย บุ้มโอ้ โอ้อย่างนี้นี่เอง โอ้ เอาชนะใสๆครับ ควีนลงไป ทุบ ดังไปไม่เอ่ยเสียงเกม ตอนนี้ดีนะครับ ดู damage มันกันด้วย เดี๋ยวผลิตทิ้งไว้ก่อนครับ นี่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 ครับ damage ของมันอยู่ที่สามร้อยสามสิบครับ เลือดมีอยู่ที่สองร้อยห้าสิบแปดครับ ไอ้น้ำน้ำม่วงเนี่ยครับบ้านผมเรียกบลูเบอรี่ครับ สองร้อยห้าสิบตัวสมมุติถ้าเราแบบไงระเบิดแล้วนะครับ แบบมันวิ่งไปชนอย่างเมื่อกี้ มันก็จะกระจายเป็นสี่ตัวครับ เวลาผลิตสามสิบวิครับ สมมุตินี่ครับ ถ้ามันกระจายเสร็จแล้วมันก็จะเป็นตัวนี้ครับ damage แปดเลือดสามสิบแปดครับ อียี่สิบห้านี่มันคงไม่ต้องผลิตหรอกครับ เพราะมันอยู่ในตัวนี้อยู่แล้ว เราจะไปทดลองด่านอื่นกันบ้าง เอ๊ะด่านไหนดีนะ ด่านนี้ก็ได้ครับ เนี่ยผมลองมาสิบสามตัว ผมเพิ่งผลิตเสร็จ นี่ครับสี่เป็นสี่ตัว นะเลือดมันน้อยมากเลยครับ ลองถล่ม ลงมาทีเดียวเลยครับ บุ้ม เอาแล้ว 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 โอ้มันก็อึดเหมือนกันนะครับ ใช้ได้อยู่ นี่ครับต้องลงไปเยอะ เลือดไม่ชอบอะ เลือดน้อยมาก ดูดิใกล้ตายแล้วอ่ะ โดนปืนใหญ่สองลูกก็ตายเลย ขอโทษครับ มีคนทักมา เทียบกับไอ้ไอ้ตัวนี้ผมว่าตัวนี้โหดกว่านะ ถ้ามันมาเริ่มแรกผมว่าไอ้ไอ้ตัวใหม่เนี่ยโหดมากเลย แต่เมื่อคงจะไปแล้วมันฉลองครบห้าปี สิบสามตัวฐานแตกครับผม โอ้ แต่ก็ผลิตนานหน่อยตั้งสามสิบวิ นี่นี่นี่ผมเพิ่งสังเกตมาไอ้ไอ้เนี่ยเนี่ย ไอ้ช่างเนี่ยหน้าช่างมันเปลี่ยน หน้าช่างมันเปลี่ยนไป ผมไม่รู้อะไรมันเปลี่ยนไปบ้างนะ ถือมันก็ถืออย่างนี้วิ่งไวด้วยครับ อะไรบ้างเอ่ยมีอะไรเปลี่ยนไปไหม มีอะไรเปลี่ยนไปไหมไม่มี เออผมไม่ใช่แล้วนะไอ้ต้นที่มันเป็น ผมแคน แคนนี้ผมออกมาแล้ว อันนี้บ้านหลักอันนี้บ้านรองผม นี่นี่นี่เป็นต้นอย่างนี้เลย เสียง ฟังเสียงครับ เต็มแล้วเนี่ยเต็มแล้ว ถ้าลมเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับ ควีนเกิดแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวตัดคลิปแป๊บนึงครับ